สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการจัดหาเงินทุนระยะสั้น ความหมายของเงินทุนระยะสั้น คือการจัดหาเงินทุนที่มีกำหนดชำระคืนเงินต้น และดอกเบี้ย ภายในเวลาหนึ่งปี โดยเงินทุนระยะสั้น มีต้นทุนที่ต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งเงินทุนระยะปานกลาง และเงินทุนระยะยาว เงินทุนระยะสั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแหล่งใหญ่ ได้แก่ หนึ่ง เงินทุนระยะสั้นที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สอง เงินทุนระยะสั้นที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ประเภทของเงินทุนระยะสั้น หนึ่ง สินเชื่อทางการค้า เป็นสินเชื่อที่เกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ โดยผู้ขายยอมส่งมอบสินค้า หรือให้บริการแก่ผู้ซื้อ ก่อนที่ผู้ซื้อจะชำระเงิน โดยมีการตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขการให้สินเชื่อว่า ผู้ซื้อจะต้องชำระเงินภายในกำหนด รายละเอียดของสินเชื่อทางการค้า เงื่อนไขการให้สินเชื่อและส่วนลดเงินสด สินเชื่อทางการค้าจะกำหนดเงื่อนไขการให้สินเชื่อเกี่ยวกับส่วนลดเงินสดสำหรับลูกค้าที่ชำระค่าสินค้าเป็นเงินก่อนกำหนด เช่น สามทับสิบ ทับสี่สิบ หมายความว่าถ้าลูกค้าชำระค่าสินค้าภายใน สิบ วัน นับจากวันที่ซื้อ จะได้รับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้า แต่ถ้าลูกค้าชำระค่าสินค้าเกินกว่า สิบ วัน ก็จะไม่ได้รับส่วนลด หนึ่ง เจ้าหนี้การค้า เป็นหนี้สินระยะสั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โดยแบ่งเป็น สอง ประเภท ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง สินเชื่อเจ้าหนี้การค้าที่ไม่มีต้นทุน หนึ่งจุดสอง สินเชื่อทางการค้าที่มีต้นทุน สอง การเปิดบัญชีเงินเชื่อ เป็นการซื้อขายสินค้าเงินเชื่อ โดยผู้ซื้อไม่ต้องทำสัญญาอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อขายนั้น ผู้ขายจะจัดส่งสินค้าให้ผู้ซื้อ พร้อมใบกำกับสินค้า ซึ่งระบุชนิดของสินค้า ราคา และเงื่อนไขในการขาย สาม ตั๋วสัญญาใช้เงิน เป็นการให้สินเชื่อทางการค้า ที่ผู้ขายต้องการหลักฐานที่แสดงความเป็นหนี้สินจำนวนนั้น โดยผู้ขายกำหนดให้ผู้ซื้อออกตั๋วสัญญาใช้เงินฉบับหนึ่ง ใช้เพื่อเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะชำระเงินให้เมื่อถึงเวลากำหนดตั๋ว ประโยชน์ของสินเชื่อทางการค้า หนึ่ง มีความสะดวกและความยืดหยุ่น สอง ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สาม มีความสะดวกต่อกิจการที่เพิ่งเปิดดำเนินการใหม่ หรือธุรกิจขนาดเล็ก สอง ตราสารพาณิชย์ เป็นการจัดหาเงินทุนระยะสั้นของกิจการ โดยตราสารพาณิชย์ที่ออกจำหน่าย มักจะมีลักษณะเป็นตั๋วเงิน ใช้ระหว่างมีเวลากำหนด เช่น ระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีเป็นต้น ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สาม เงินกู้ระยะสั้น เป็นเงินกู้ที่มีกำหนดระยะเวลาชำระคืนภายใน หนึ่ง ปี แบ่งเป็น สอง ประเภท ดังนี้ หนึ่ง เงินกู้ระยะสั้นที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นเงินกู้ชนิดไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นเงินกู้ที่ได้รับความนิยมมากในการค้าขาย มีอายุชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี ส่วนใหญ่แล้วใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงาน สอง เงินกู้ระยะสั้นที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นการจัดหาเงินทุนระยะสั้น โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แบ่งออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ สองจุดหนึ่ง การกู้โดยใช้บัญชีลูกหนี้การค้า เป็นการกู้ยืมแบบใช้บัญชีลูกหนี้การค้าในการกู้ โดยการนำเงินที่ได้รับจากลูกหนี้มาหมุนเวียนของกิจการ สองจุดสอง การกู้โดยสินค้าคงเหลือ การกู้โดยใช้สินค้าคงเหลือ มีวิธีการเช่นเดียวกับการกู้โดยใช้ลูกหนี้เป็นหลักประกัน สรุป การจัดหาเงินทุนระยะสั้น มีกำหนดชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยภายใน หนึ่ง ปี โดยกิจการสามารถจัดหาเงินทุนระยะสั้นได้จากสินเชื่อทางการค้า ตราสารพาณิชย์ และเงินกู้ระยะสั้น โดยแต่ละประเภทของเงินทุนก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์หลักของการจัดหาเงินทุน ดอกเบี้ยจ่าย ส่วนลดรับ หรืออาจจะเป็นความเสี่ยงของการจัดหาเงินทุนแต่ละประเภท รวมทั้งผลตอบแทนที่ได้รับ